แม่ไม่เคยทิ้งลูกเมื่อยามมีภัยหรือทุกข์ร้อน เรื่องจริงพระปิดตาแม่ศรีดาจันทร์ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆพ่อแม่ทุกท่านที่ติดตามช่อง100เรื่องพุทธคุณนะทุกๆช่องทางไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือเพจ Facebook นะเพจ100เรื่องพุทธคุณโดยภูผาเพชรทองนะใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามทั้ง2ช่องทางนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงประสบการณ์จริงเกี่ยวกับพระปิดตาแม่ศรีดาจันทร์ที่เกิดขึ้น หลายๆคนอาจจะยังไม่ได้เคยได้ยินเรื่องประเภทนี้นะเรื่องลักษณะประมาณนี้ผมก็เพิ่งจะได้เล่าเป็นครั้งแรกนะเกี่ยวกับพระปิดตาแม่ศรีดาจันทร์นะแต่ก่อนอื่นเลยนะที่เราจะไปฟังประสบการณ์จริงกันนะพี่ๆนะเรามีเรื่องอยากจะบอกนิดนึงแล้วกันนะพี่นะมีหลายๆคนสอบถามช่องทางการติดต่อนะพี่ๆนะครับนะติดต่อช่องทางไลน์ง่ายที่สุดนะผมก็จะขึ้นเอาไว้ให้ดังก็จะมี QR code แล้วก็ ID Line ส่วนใครอยากได้พระปิดตาแม่ศรีดาจันทร์ไว้ในครอบครองบูชานะก็ติดต่อมาสอบถามได้ทางไลน์นะครับนะตอนนี้ก็บอกเลยว่าเหลือจำนวนไม่มากแล้วนะครับนะอย่างละนิดๆหน่อยๆองค์2องค์นะแต่ละเนื้อแต่เนื้อก็เหลือประมาณ1องค์2องค์3องค์ก็ลองติดต่อสอบถามมาแล้วกันนะครับพี่ๆนะก็นะสองช่องทางนี้แหละเป็นช่องทางหลักหรือใครอยากจะติดต่ออีกหนึ่งช่องทางก็คือนะทางเพจนะชื่อเพจว่า100เรื่องพุทธคุณโดยภูผาเพชรทองก็นะ inbox นะครับนะเข้าไปสอบถามได้เลยนะต้องขอขอบคุณนะประสบการณ์เรื่องจริงนะของน้องที่เขาส่งเข้ามานะให้กับผมด้วยนะเรื่องนี้น่าสนใจ น้องเป็นหนึ่งคนนะที่ได้เห็นคลิปวิดีโอต่างๆบนโลกออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องราวนะความอัศจรรย์ของแม่ศรีดาจันทร์เรื่องการให้หวย หลายๆคนเคยท้าทดลองนะขอหวยแม่ศรีดาจันทร์แล้วก็ประสบความสำเร็จนะกันมาหลายๆคนนะนักต่อนักกันแล้วนะน้องท่านนี้ก็เช่นเดียวกันนะก็นะเห็นแล้วก็รู้สึกว่าอยากได้อยากนำมาบูชาและอยากทดลองดูว่าแม่ศรีดาจันทร์เนี่ยมีจริงหรือไม่ นะน้องก็ได้ไปบูชานะเป็นพระปิดตาเนื้อผงผสมไม้ขนุนตะกรุดมหาชนวนมา1องค์นะแต่ตอนนั้นนะน้องได้มายังไม่ได้เลี่ยมขึ้นคอนะใส่ไว้ในกระเป๋านะใส่ไว้ในกระเป๋าสะพายของตัวเองนะก็เลยอยากลองว่าจะเป็นจริงเหมือนที่คนอื่นเขาพูดกันไหมนะก็เลยอธิษฐานลองขอดูแล้วกันนะกับแม่ศรีดาจันทร์ได้เลขมาก็ไปซื้อผลปรากฏว่าไม่ถูกครับ ไม่ถูกครับผมนะไม่ถูกแต่ว่าน้องบอกว่าเป็นเลขที่มีความใกล้เคียงกันนะกับตัวเลขที่ได้มานะครับนะในลักษณะที่น้องพิมพ์มาผมว่าน่าจะประมาณว่าถ้าเป็นนักซื้อเนี่ยเขาจะมีการตัดซื้อขึ้นซื้อลงอะไรเงี้ยน่าจะมีโอกาสถูกนะครับนะแต่เรื่องนี้นะไม่ใช่เหตุสำคัญของคลิปวิดีโอเรื่องจริงเรื่องนี้นะน้องเนี่ยมีงานหลักงานประจำและงานสำรองของน้องอีกหนึ่งงานที่ทำเสริมก็คือไรเดอร์นะไรเดอร์เนี่ยจะเป็นอาชีพที่นะมีการขับขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งนะสิ่งของต่างๆนะครับนะให้กับลูกค้าเมื่อมีออเดอร์เข้ามานะครับนะในวันนั้นนะน้องเขาก็ขับไปนะตามปกตินะครับนะพอไปจอดมาปุ๊บนะก็เพิ่งมารู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยลืมรูดซิปกระเป๋าจึงทำให้เงินส่วนหนึ่งในกระเป๋าเนี่ยปลิวล่วงหายไป นะก็เกิดความทุกข์ใจโอ้โหจะทำไงดีเนี่ยแม่นะเป็นความผิดพลาดของเราลืมปิดกระเป๋าด้วยความรีบร้อนนะจึงทำให้เงินหายไปก็ลองอธิษฐานกับแม่ศรีดาจันทร์ดูแม่ ผมอยากได้เงินคืนนะเงินส่วนที่หายไปตรงเนี้ยนะยังไงขอให้แม่ช่วยหน่อยนะแม่นะครับนะทีนี้ก็นั่งรอออเดอร์ตามปกตินะผ่านไปประมาณ10นาทีหลังจากที่อธิษฐานขอแม่ศรีดาจันทร์ผลปรากฏว่ามีออเดอร์หนึ่งนะติ้งนองเข้ามานะครับนะมานะทักเข้ามาปุ๊บก็เป็นออเดอร์นะตามที่น้องเขาก็รับออเดอร์ นะรับออเดอร์ในครั้งนี้ก็เป็นออเดอร์ของบุคคลคนหนึ่งนะเหมือนลักษณะประมาณว่าเป็นการไปส่งบุคคลคนหนึ่งนะครับนะทีนี้นะครับนะได้รับออเดอร์เสร็จที่เรียบร้อยนะเขาก็จ่ายตังมานะจ่ายล่วงหน้ามาก่อนเลยนะก็คือน้องบอกว่าเคสนี้แปลกมากนะครับนะเขาจ่ายเงินให้ก่อนเลยนะครับนะจ่ายเงินให้นะครับนะมาเป็นที่เรียบร้อยนะสุดท้ายแล้วก็มีเหตุบางอย่างนะที่ทำให้บุคคลคนนี้นะขอยกเลิกนะการใช้บริการครั้งนี้นะโดยไม่ขอเงินคืนแม้แต่บาทเดียว นะครับนะแล้วขอยกเลิกก็คือไม่ไปอ่ะนะครับนะยกเลิกการบริการครั้งนี้แล้วก็ให้เงินส่วนนี้ไปเลยนะไม่เอาเงินคืนนะน้องก็บอกว่านะก็คือก็งงก็แปลกมากและที่แปลกมากกว่านั้นคือยอดเงินที่เขาไม่เอาไปเป็นยอดเดียวกับที่น้องทำหาย เป็นยอดเดียวกันเป๊ะๆนะเท่ากับว่าน้องก็เลยได้เงินคืนแบบปาฏิหาริย์นะน้องก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องราวนะความมหัศจรรย์ของแม่ศรีดาจันทร์นะที่มาช่วยนะดลบันดาลให้ได้เงินคืนกลับมานะครับนะหลังจากนั้นมาน้องก็ห้อยติดตัวนะขึ้นคอตลอดเลยนะครับนะนี่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องการมาช่วยเหลือแล้วกันนะครับนะเพราะว่าเราไม่เคยเล่าประสบการณ์แบบนี้สักเท่าไหร่นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องการโชคลาภเลยแล้วก็การงานนะครับนะเป็นหลักๆเลยนะครับนะนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องนะครับนะที่เรายังไม่เคยเล่านะอีกหนึ่งมุมที่เริ่มเจอประสบการณ์หลากหลายด้านกันเข้ามาเรื่อยๆสำหรับพระปิดตาแม่ศรีดาจันทร์เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขอเน้นย้ำเลยว่าเป็นประสบการณ์ที่นะเป็นท็อปที่สุดเบอร์หนึ่งของช่อง100เรื่องพุทธคุณณตอนนี้ท่านนับเป็นรุ่นประสบการณ์แม่ศรีดาจันทร์มากที่สุดมาเร็วที่สุดเยอะที่สุดนะครับนะพี่บีนะนี่ก็คือเรื่องราวของแม่ศรีดาจันทร์แล้วกันเนาะ มีคนเคยถามผมในไลฟ์สดนะก่อนจบคลิปนี้ผมเล่าให้ฟังใครฟังมาถึงท้ายคลิปนะมีทุกๆพี่ๆทุกท่านก็มาฟังในไลฟ์สดตามปกตินะใช่ไหมนะแล้วก็มีคนเขาถามผมว่า ผมก็ชอบคำถามนี้เหมือนกันนะเขาถามผมประมาณว่า เคยมีวัตถุมงคลรุ่นไหนไหมที่เรารู้สึกว้าวที่สุด นะเหมือนประมาณว่าว้าวที่สุดเจอเร็วเจอแบบเจอแรงที่สุดแต่เคยเจอมาเรารู้สึกทำให้เราแบบโอ้โหว้าวที่สุดเลยนะตั้งแต่ได้วัตถุมงคลมานะครับนะเอาว้าวที่สุดมาเร็วมาแรงที่สุดนะมาเร็วมาแรงที่สุดและทำให้ต้องทึ่งเลยนะผมบอกได้เลยว่าเป็นแม่ศรีดาจันทร์นะถ้าสำหรับว่าครูบาอาจารย์ท่านอื่นเจอไหมเราก็เจอนะได้พึ่งบารมีท่านเเรื่อยๆแต่เป็นแบบว่าการแบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะขอได้บ้างไม่ได้บ้างขอไปเรื่อยๆนะหนุนนำค้ำจุนค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆแต่แม่ศรีดาจันเนี่ยจะมาแบบแรงเลยนะขอปึ้งมาให้ปั้งขอปึ้งให้ปั้งขอปึ้งให้ปั้งแบบแรงแบบนี้อันนี้คือส่วนตัวที่ผมเจอมาผมเลยรู้สึกว่าหุยว้าวถ้าว้าวสุดต้องคงต้องยกนะครับนะอันดับนี้ให้กับพระปิดตาแม่ศรีดาจันทร์นะพี่หนึ่งรุ่นแล้วกันนะพี่นะที่ถือว่าประสบการณ์ดีมากๆลองไปย้อนดูแล้วกันนะตอนนี้มีแต่คลิปเรื่องราวนะเกี่ยวกับแม่ศรีดาจันทร์นะหลากหลายคลิปวิดีโอนะในช่อง100เรื่องพุทธคุณก็ไปย้อนดูกันได้และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ